<laughs> อันนี้ถ่ายแล้ว แนะนำตัวซะหน่อยเอาเองก่อนเลย
เดี๋ยวผมชื่อฟิล์มจะมา มา เล่าเรื่องราวบ้านหลังนี้
ไม่ต่างหากที่จะต้องเล่า
เอาดิ
ผมชื่อเฟิร์สนะฮะ เออ จะมาเป็นคนถ่ายจบ โอ้ใครเกาะขาวะ
ใครเนี่ยไอ้นี่ใครนั่งก่อนเร็ว
เร็วดิ
มาเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเองด้วย
เร็วดิ
เองง่ายเอง
เอ็งอะเร็วดิ
ทำอะไรอะ
จะมาพูดว่าผมจะมาล่าท้าผีก็คุณฟิล์มนะครับอะไรประมาณนั้นมา
เร็วดิ
สวัสดีครับวันนี้มาแล้ว ครับ
เอาเลย
นะ
เริ่มเลยนะครับ
อ่ะเราจะเริ่มแล้ว ใครจะเป็นคนก่อนน้อยออก
เฮ้ย
ออกกันนะฮะ
อ๋อเอ็งออกดำเอ็งออกดำแต่ข้าออกขาวเอง
ไม่ไม่
ไม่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 เร็วเร็วเร็ว
อ่า
น้อยออก
นี่ไม่เล่าเลย
ไอเปอร์ได้คนแรกนะ
ทำยังไงอะไม่เป็นอะ
คนสองเลย
เฟิร์สน้องไปไหน ถ้ามองให้คนแรก
คนสาม คนสามนะฮะ
คนสอง
นี่ไง
ถ้ามองให้ฟิล์มคนแรกคนสอง
อย่าให้น้องเล่นขวดนั่นเนี่ย
อืม เดี๋ยว
เอาเก็บ
เราจะ ให้คุณเปอร์นะฮะ
ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น
คุณเปอร์
ให้ฟิล์มให้ฟิล์มคนแรกให้ฟิล์ม
อ่ะ
มอบให้ฟิล์ม
เอามอบให้นะฮะเข้าไปเลยฮะ
อืม
เข้าไปเลยนี่เลย
ที่นี่
หนาวนี่ไหม
ที่นี่มีผีเยอะแต่เขาก็ทนอยู่กัน
อ่ะอ่ะอ่ะเอากล้องไปถ่ายด้วยป่ะ
ที่นี่เขามีผีเยอะ
วันนึงนะปรับก่อน
เอาพูดเลยที่นี่เขามีผีเยอะแต่ทุกคนก็พออยู่ได้ นี่นะครับเราปิดประตูผมแล้ว สังเกตนะครับว่า
เอาไปพูดด้วยล่ะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างโอเคไหม
โอเคว่า ในนี้มีผีเยอะมาก เขาแสดงตัวกันไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นวิญญาณเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเฮ้ย ผม เฮ้ยออกก่อน ข้ามีอะไรจะบอกพวกเอง เปิดประตูเอ๊ะ ทุกคนนะครับตอนนี้ผมขนลุกมาก อันนี้เป็นแค่ตอนกลางวันผมยังขนลุกเลยนะครับ ผมขอบอกว่าในนี้น่ากลัวมาก มีกางเกงในแฟนอยู่ด้วยครับ ในนี้นะครับมีชักโครกคนตายครับ เป็นพื้นที่ที่น่ากลัวที่สุด ในโลกที่ผมเคยเจอมา เฮ้ยมันเขย่าพ่อเหรอ ที่นี่ เขาก็เป็นผี น้ำหนาว เขาก็เคาะประตูกันนะครับเพื่อหลอกผม แต่ในนี้เอาความจริง ผีเยอะมาก ผมขอว่าให้คุณเปิดถ่ายต่อครับ เฮ้ยเปิดดิ เฮ้ย เขาไม่ให้ผมออก ผมก็จะอยู่กับพวกคุณอีกนาน
ก็บอกว่าอยู่ในนานที่สุดไง ใครอยู่นาน
ผมจะอยู่กับพวกคุณอีกนาน
ใครจะอยู่นานสุดอะเราดิ
ในนี้นะครับจะมีผีวิญญาณ ที่ร้ายดุมากแต่เขาก็ทนอยู่กัน วันนี้แค่มา เล่าเรื่องราวบ้านหลังนี้
เออ ก็ตาผมแล้วนะฮะ
ข้าจะไม่พูดอะไรนะกับข้าไทยอ่ะข้าจะไม่พูดอะไรนะ
คุณ คุณฟิล์มนี่ก็ อยู่แค่แป๊บเดียวเองนะฮะ
ไม่
อ่าแล้วเราตัดไปตอนที่อยู่ในห้องน้ำเลยเฮ้ยไม่ต้องตัดดีกว่า อยู่แค่หน้าเองไป ในห้องน้ำนี่ก็ไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากขนาดนั้นก็ได้นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อนนะฮะ เออ เดี๋ยวเราจะตัด เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะ
เบิร์ดเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้ว
มันเป็นอะไรเฟิร์ส
เบิร์ด
เปล่าแค่ถ่ายในห้องน้ำเฉยๆ
เบิร์ดตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกยังไงนะ
ก็แค่กำลังรีวิวของในห้องน้ำอยู่
นะ
อ่า
ไป
อยู่ในนี้ก็
เฮ้ย
ไอ้เฟิร์สทำไมนาฬิกาแตก
ในกาอะไร
หนาวโยน
เบิร์ดเดี๋ยวไปจับ
ไม่รู้เหมือนกันขัดขวางในการพูดของหนู
เบิร์ดตอนนี้รู้สึก
นี่ก็เป็นฝักบัวนะฮะ
อีแน่เล่นแล้วโยนนะน้ำหนาวนะใช่ไหม
นี่มันก็เปิดน้ำได้ปกตินะฮะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
นี่ นี่เปิดน้ำได้ปกตินะฮะ
คุณรู้สึกยังไงกับข้างในผี
ปิดก่อน เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียก
คุณพูดเรื่องผีเลยสิ
นี่ก็ชักโครกนะฮะ ใครจะบินไปกับผมก็ได้นะฮะ เนี่ย
น้ำหนาวมาแน่
เฮ้ย ใครเขาเข้ามา
ไม่เข้า
เฮ้ย มีคนบวก
อันนี้เดี๋ยวเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนขอบอกถ่ายชักโครกก่อนเขาบอกว่าชักโครกนี้มีคนเคยลงไปแล้วก็ผูกคอตายอยู่ข้างในไฟ แล้วแถมเขาบอกว่า เขาบอกกันว่าเกงในอันเนี้ย เป็นของคนตาย ผมพูดเรื่องจริงแล้วเขาบอกกันว่า เอาตรงเนี้ยเขาเฉือนแล้วเอาเลือดกรีดเอานี่ใส่ แล้วคนที่อยู่ในบ้านนี้เขาก็มีแค่ประมาณสิบเอ้ยไม่ถึงสิบห้าหกคนเขาก็อยู่กันแค่เนี้ยแหละที่เขาอยู่กันได้เพราะเขาทนไม่มีบ้านอยู่
ฮะ
แล้วดูน้ำน้ำฝักบัวนี้คนผูกคอตายเขาล้างเลือดที่คอเขาตอนที่ออกมา อันนี้ตอนมืดนะครับไม่ใช่ตอนวัน
อ่ะฮะ คนไม่รู้คนตอนมืดเหรอ
ค่าเปิดไฟครับ
เปิดไฟแบบ ไฟสมจริงมากเลยฮะ
จุ๊บขอเยี่ยวก่อนนะ
นี่ เนี่ยเราเปิดไฟกันตรงนี้นะฮะ เนี่ย นี่เห็นแสงสว่างไหมฮะ
อันนั้นไฟ
ไม่เอ้ย มองอย่างนี้มันมืดว่ะ
เออ
อันนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ
มืดแล้วเลย
ตอนนี้จะมาตีสามครับ
ตีสี่เกือบครึ่งนะฮะ
ตีสามตีสามนี่ตีสามอยู่ดูนาฬิกาอยู่
เออเว้ย ไม่ใช่ดิยังดูผิดเปล่าตีห้าแล้ว มันจะตื่นแล้วเนี่ยไป ต่อไปก็ตา